ผมว่าชีวิตเรามันง่ายขึ้นจริงๆนะฮะง่ายๆเลยเอาเอาเอาง่ายๆก็คือเราเราอยากจะจ่ายค่าอะไรเราอยากจะซื้อของอะไรจะช้อปปิ้งอะไรคือมันกินดื่มเที่ยวทุกอย่างมันครบอยู่ใน Application เดียวอยู่แล้ว
จ่ายค่าน้ำค่าไฟบัตรเครดิตนะคะ
ครับ
หรือว่าอย่างผู้หญิงเราชอบช้อปปิ้งนะคะ เราก็จะได้ส่วนลดต่างๆ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Application นะคะที่ถือว่าตอบโจทย์กับการค้าขายอย่างพวกเรามากๆเลยเนาะคือไม่ต้องพกเงินสดมาก็ได้ แต่ว่ายังได้ช้อปปิ้งได้ด้วยอะไรเงี้ยและที่สำคัญเลยก็คือก็คือไม่ได้แบบจะใช้ยากอะไรอะไรเงี้ยก็คือใช้ง่าย
เป็น Application ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น มีทุกอย่างที่คุณอยากจะใช้จ่าย
มีแค่แอปนะคะก็สามารถซื้อจ่ายได้แบบโอ้โหว่องไวนะคะ แล้วก็รวดเร็ว แถมที่สำคัญนะคะมีโบนัสนะคะ คืนไปอีกอะไรจะเลิศ perfect ขนาดนี้นะคะ
ก็ PayAll ก็สะดวกขึ้นนะคะ คือแค่เติมเงินค่ะ แล้วก็กดเอ่อเข้า Application ใช่ไหมคะ แล้วก็แค่มีเอ่อเขาเรียกว่ามีเงินในใน PayAll แล้วก็เท่าไหร่คะก็กดตัวเลขแล้วก็จ่ายได้เลย แล้วก็ง่ายด้วยไม่ต้องเก็บเงินไม่ต้องทอนเงินด้วย
เพราะเขาแค่จิ้มจิ้มเงินก็เข้าแล้วอ่ะ ดูง่ายอ่ะเออ
มีลูกค้ามาใช้แล้วก็อุ้ยได้ลองใช้แล้วก็ดีค่ะ ในเรื่องของการเก็บเงินมันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเราก็ไม่ต้องมีเงินสดหน้าร้านเราก็ไม่รู้ว่าใครจะหยิบไปเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเรื่องขโมยเรื่องอะไรเงี้ยก็สบายใจได้ค่ะ
จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างสะดวกทั้งทั้งทางลูกค้าแล้วก็ทางทางแม่ค้าด้วยก็ค่อนข้างโอเค แล้วเราก็ก็คือเป็นอะไรที่เชื่อใจได้เพราะว่าเงินเข้าปุ๊บเราก็จะเห็นทางหน้าจออยู่แล้ว
รู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ง่ายมากๆเลยด้วยค่ะ
ระบบ PayAll นะคะเป็นระบบอีกหนึ่งระบบ Application ที่รู้สึกว่าน่าใช้แล้วก็น่าลอง แล้วก็ที่สำคัญคือสะดวกกับยุคในปัจจุบัน
ดีมากเลยครับ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าคนเดินแน่นหนานะครับ แล้วก็มีคนมาสนใจเกี่ยวกับ Application มากเลย บอกว่าเดี๋ยวเติมเงินก่อนมีส่วนลดด้วยอะไรเงี้ย คนก็สนใจมากครับ
ถือว่ามันก็สะดวกดีนะ ไม่ต้องพกเงินแล้วก็เป็นอะไรที่ปลอดภัยมาก ก็แค่มีแอปพลิเคชันเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือนั่นก็คือ PAYALL นะคะ แล้วก็เติมเงินเข้าไปในแอปพลิเคชันนั้น แล้วก็ใช้กับร้านค้าที่อยู่ในนี้ได้หมดเลย
ดีนะคะ เห็นคุณแม่ใช้ไม่เป็นก็ใช้ได้ใช่คุณแม่ก็ทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
สะดวกสบายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปลอดภัยด้วยนะคะ
ดีใจค่ะที่วันนี้เนี่ยมาด้วยตัวเองแล้วก็มีการจับจ่ายผ่านแอปของ PAYALL นะคะก็ยังไงก็ฝากมาซื้อของผ่าน PAYALL เยอะๆนะคะ
ครับผมก็อันนี้เป็นธุรกิจใหม่นะครับชื่อว่า PAYALL นะครับ PAYALL ก็เป็นแอปพลิเคชันที่มาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคนไทยเราทุกๆคนครับโดยการที่วันนี้เนี่ยคือผมก็มองว่าเราจะไปไปยืนต่อแถวให้เมื่อยทำไมครับเราจะไป ซื้อของให้เสียเวลาทำไมเพราะปกติแล้วทุกคนเปลี่ยนวิธีการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมาช้อปปิ้งออนไลน์กันหมดละก็เลยเปิดตัวธุรกิจตัวนี้ขึ้นมาครับ
ตัวนี้เห็นว่าตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคใหม่ด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็ตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคใหม่อย่างเต็มที่เลยเพราะว่านอกเหนือจากบริการช้อปปิ้งออนไลน์แล้วเนี่ยเรายังมีบริการจ่ายค่าสาธารณูปโภคมากกว่าสามร้อยบริษัทที่ร่วมกับเราอยู่ตอนนี้แล้วก็ยังมีช้อปปิ้งนะครับมีในกลุ่มของโรงพยาบาลนะครับมีกลุ่มของน้ำมันมีในกลุ่มของสินค้าเยอะแยะมากมายเลยอย่างอย่างเช่นตอนนี้ที่ผูกกับเราเนี่ยหลักๆเลยครับอย่าง Caltex เนี่ยครับพอเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทก็ได้รับส่วนลดอย่างเช่น วีฟิตเนสอย่างเงี้ย ฟิตเนสพร้อมเทรนเนอร์หนึ่งคนจาก หกพัน กว่าบาทหรือหกร้อยเองอะไรเงี้ยครับผมก็พยายามเป็นเป็นแอปพลิเคชันที่ไปดิวส่วนลดถูกๆมาให้กับทุกๆท่านครับ
อันนี้พี่ฟิล์มทำคนเดียวหรือว่าทำร่วมกับใคร
ผมทำกับรุ่นรุ่นพี่ครับก็คือเป็นทีมโปรแกรมเมอร์นะครับแล้วก็ตัวผมเองครับ
อ๋อ
พี่ฟิล์มครับว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ใหม่แต่ว่าคนเขายังงงๆอยู่กับการใช้
ครับผมครับก็หลายๆท่านก็ยังยังยังงงๆอยู่อันนี้เป็นเรื่องที่เราเราเรายอมรับนะครับเราก็ต้องเอ่อช่วยช่วยกันครับคือต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนให้ช่วยกันกระจายกำลังให้ฟิล์มด้วยเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นธุรกิจที่ใหม่มากกับกับยุคแต่ว่าผมเชื่อว่าเทรนด์เนี้ยมันกำลังมาทุกคนตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเอ่อเขาเรียกว่า วิธีการจับจ่ายใช้สอยเริ่มเปลี่ยนวิธีการที่จะที่จะเลือกซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งกลายมาเป็นเลือกซื้อผ่านมือถือทั้งหมดละในการรับชมข่าวสารเอ่ยอะไรเอ่ยครับ
กระแสตอบรับดีขนาดไหนครับ
กระแสตอบรับตอนนี้เนี่ยสมาชิกเรา อัพ สองหมื่น ละ สองหมื่น ขึ้นไปละนะครับคือว่าก็โตขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำการบ้านหนักอยู่เหมือนกันในการที่พอเลยจากกรุงเทพไปแล้วเนี่ยยังยังต้องใช้ความเข้าใจเยอะมากกว่าปกติครับ สองเดือนเองครับเพิ่งเปิดสองเดือนเองครับ
พี่ฟิล์มคะแล้วธุรกิจเอ้ยแอปพลิเคชันของเราเนี่ยแตกต่างจากของอันอื่นยังไงคะแบบพวกขายในออนไลน์
ครับผมครับก็แอปพลิเคชันผมความแตกต่างคือว่าหนึ่งสินค้าถูกกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็เราเนี่ยมีการการันตีต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกที่ไปส่งตรงถึงหน้าบ้านเนี่ยของถึงแน่นอนแล้วก็ของเนี่ยจะไม่บิดพลิ้วไม่ใช่ว่าสั่งอีกอย่างหนึ่งแต่พอไปส่งแล้วเป็นของที่พังหรือว่าชำรุดอะไรเงี้ยครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราก็เปิดแปด แปดโหมดเพื่อที่เอามาเอาใจคนไทยทุกๆคนในการที่เรามีเปิดโหมดดูดวง ผ่านแอปพลิเคชันเดียวนะครับเราชื่อว่า PayDream ใส่วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากเนี่ยดวงมาเลยนะครับแล้วก็เรามี PayTip จองตั๋วเครื่องบินทั่วโลกโรงแรมทั่วโลกผ่านแอปพลิเคชันเดียวเรามีเอ่อ PayCash โดยการที่ใช้มือถือเนี่ยไปจ่ายเงินตามร้านต่างๆที่ผูกกับเรามี After You มี เอส แอนด์ พี มี Chattergill ไงครับพอเราพอเราไปทานเราไปกินเนี่ยเอามือถือจ่ายแทนเงินสดได้เลยอันนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าแล้วก็คนไทยในยุคดิจิตอลแบบนี้ครับ
พี่ฟิล์มชื่นใจไหมคะภายในสองเดือนนี่ user ถึงสองหมื่นเลย
ชื่นใจมากครับแล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่าได้พันธมิตรที่เขามาจับมือแล้วก็ผลึกกำลังกันจริงๆแล้วในธุรกิจแบบนี้เนี่ยคนเปิดกันเยอะนะครับแต่ว่าผมเป็นบริษัทเดียวเลยที่เป็นกลางและเป็นบริษัทเดียวเลยที่ดิวสินค้าได้เยอะที่สุดแล้วก็เป็นบริษัทเดียวเลยที่เราได้พันธมิตรไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการต่างๆนะครับที่เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่าเพื่อนๆดาราวันนี้เนี่ยก็มาผลึกกำลังแล้วก็ช่วยกันแถลงข่าวให้กับคนไทยรู้ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยโลกเราเปลี่ยนละมันเป็นโลกของสมาร์ทโฟนเราใช้จ่ายอะไรก็ตามเนี่ยเราใช้จ่ายผ่านมือถือได้หมดแล้วครับแถมคุณได้รับส่วนลดนะครับได้รับ point สะสมมาไปแลกของรางวัลกันต่างๆนานาครับ
เรียกว่าธุรกิจนี้พี่ฟิล์มลงทุนกว่าห้าสิบล้านเลยใช่ไหม
ลงทุนตอนนี้ครับก็ห้าสิบล้าน up แล้วครับเพราะว่าผมสร้างแอปพลิเคชันตัวนี้มาสองปีนะครับก็ได้รับไอเดียจากอเมริกามาเสร็จแล้วเอามามาเอามาพัฒนาระบบด้วยคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พัฒนาระบบไปเรื่อยตอนนี้เสถียร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดใช้แล้วครับ
อืมค่ะพี่ฟิล์มคะตอนนี้กระแสละคร
ครับ
เจ้าสาวชั้นกีแบบว่าดีมากเลย
ครับ ครับ
ดี
ก็ดีมากครับก็เนี่ยเดินเจอคนทักตลอดเลยว่าคุณภูมิเอมี่เขาก็มาบอกว่าคนทักยายยายก็คือชื่อในตัวละครเราก็ดีใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราเราจะดีใจมากเวลาที่แบบเราเข้าไปในเมืองพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์แล้วคนทักเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เดี๋ยวนี้กลุ่มกว้างขึ้นเยอะมากครับก็ขอฝากนะครับแฟนๆทุกๆคนนะครับขอฝาก PayAll Application ด้วยนะครับรับรองเลยครับว่าชีวิตคุณจะสบายขึ้นเมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน PayAll ดาวน์โหลดฟรีนะครับ
ครับ
ชีวิตสบาย
ชีวิตสบาย
ใช้จ่ายด้วย PayAll ค่ะ
ชีวิตสบาย
ใช้จ่ายด้วย PayAll